สวัสดีครับผม วันนี้จะพามาชมงานย้ำหมุดนะครับ ย้ำด้วยเครื่องไฮดรอลิกนะครับผม โดยช่างวอยกระดอยต่อย อ้าวเอาเลย
มวยมีดแล้วเนาะ
นี่ตากล้องมาดูใกล้ๆ เอาเลย รวดเร็วทันใจนะครับ น่าจะเอียงนิดนึงว่ะเอาตัวยาวหน่อย จะเปลี่ยน ตากล้องไม่ได้เงี้ยเลยตากล้อง อะไร เดี๋ยวขยับขารอบกัน เอาเลย อันนี้เป็นรีโมทรอกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น คำไอ้เครื่องยิง ขายเอาอีกไหม
แบบนี้นี่ก็
ตัวเบานะครับเบาริเบต แน่นทุกตัวครับผม ครับต่อกระซีเสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อกระซีเสร็จเรียบร้อยผมย้ำหมุดให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับผมย้ำหมุดให้เดิมศูนย์มายังไงผมทำแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้ย้ำเสร็จเรียบร้อยครับผมเดิมมันจะเป็นซับแยกชิ้นนะครับ ไอ้ข้างหลังผมซับยาวให้ครับผมระหว่างเต้าแหนบนะผมซับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับซับยาวตัว C เพราะส่วนมากจะชอบแตกตัว รับแหนบนะครับ เต้ารับแหนบ รับน้ำหนักชอบแตกอันนี้ผมซับยาวให้เลยครับ เจาะรูเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมยิง วันนี้เสร็จไหมช่างวันนี้อ่ะ โอ้
เสร็จแน่นอน
ฮะ เสร็จแน่นอนรับประกัน ถ้าไม่ทำรำไม่นาน ช่างบอก ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม เดี๋ยวตอนเสร็จผมมาอัปเดตงานรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
រំលួប្រពន្ធនៃសំបងមុន50%ចាំងកសេជាមួយ។